โอ้โห คูณโหดขนาดนี้เหมือนโกรธใครมานะดอกนี้ต้อง super mega แล้วไหมล่ะ 9,800 ไปเลยจ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
สีไฮก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจสมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับSIAM855ของเรานะคะ เว็บใหม่มาแรงในกระแสตอนนี้นะคะ ทุกคนใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด 24 ชั่วโมง เล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียวนะทุกคนSIAM855นะ วันนี้เจก็มาเปิดยูทใหม่นะมาดูกันว่าจะปังหรือจะพังยังไงก็ฝากรับชมให้จบคลิปด้วยเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมใหม่ล่าสุดนะคะของทางค่าย PG นะ เป็นเกมเทศกาลหน้ากากนะคะ Mask Carnival นะคะมาป่าก่อนอื่นพาพี่ FC ไปดูตารางของการจ่ายเกมนะสัญลักษณ์ scatter ต้องการ 3 ตัวขึ้นไปได้การหมุนฟรีนะ ตัวแพงสุดก็จะเป็นรูปหน้ากากตัวผู้หญิงนะคะ หอบทุนมาแค่ 1,000ถ้วนๆนะคะ ขออนุญาตใส่ bet หนักนิดนึงนะ มาลองกันนะคะทุกคนเว็บใหม่แล้วก็ยูทใหม่ของเรามันจะปังปัวหรือเปล่านะคะ ฝากรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามเนาะแต่ถ้าใครอยากตามเจ๊ก็จะทิ้งรายละเอียดเกมหมดไว้ใต้คลิปเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ โอ้โห bet หนักเนี่ยโอ้โหเสียวตูดจังเลยอ่ะทุกคนจะหมดตูดแล้วเนี่ย คือเข้ามาอย่างแรกคือ free game เขานะแบบ มันไหลไหลไหลไปด้านซ้ายมือนะทุกคนมันไม่ไหลขวาเหมือนปกติ เอ้า มันคล้ายๆเกมคิวพัตตานะ free game เข้านะทุกคนปังไม่ไหวนะ โอ้โหหมดตูดแล้วนะเหลือ 70 บาทสุดท้ายนะ free game เข้านะ เอาซะเสี่ยวเลยนะทุกคน เกมเขาแบบสีสันน่าเล่นมากนะคะ มาที่นี่นะทุกคนเกมใหม่ก็เข้ารวดเร็วทันใจจริงๆนะคะ ทางค่าย PG ของเรานะคะมีเกมใหม่ล่าสุดนะ เทศกาลหน้ากากนะ free game เขาแบบปังอะ่ะ scatter หล่นมา 1 ตัว 2 ตัวเขาก็บวกมาเพิ่มแบบ1 spin 2 spin นะทุกคนมาดิ อ่ะหมุนกันยาวๆไปเลยนะทุกคนโบนัสแจกนี่เร็วแจกง่ายด้วยเนาะ เอาเรื่องว่ะ มา ตอนนี้ตัวคูณอยู่ที่คูณ 12 นะ มาดูกันว่าเราจะปังจะบวกจะลบจะคูณจะหารมาเท่าไหร่นะดอกนี้ จังหวะนี้ต้องมาแล้วไหมล่ะ เงินก้อนโตมา 2,050 นะคะ ตอนนี้คือได้ทุนกลับคืนมาแล้วแหละ อีก 7 ไม้คือกำไรล้วนๆนะคะทุกคนมาลุ้นเป็นกำลังใจให้เจ้ด้วยนะคะ โอ้โห ยุทธใหม่ก็ มีให้เสี่ยวนะ ไม่น่าเชื่อนะทุกคนเหลือแค่ 70 บาทสุดท้ายนะอ่ะบวกมาอีก 2 free spin นะ เอาเรื่องว่ะกำลังมากำลังมา คือเจ๊หอบทุนมาแค่ 1,000 เองนะ คือแบบไม่รู้สึกว่าไม่อยากหอมมามากมาลองดูนะ แต่มันได้เฉยเลยนะคะ มาอะตอนนี้บวกมา 5,000 แล้วนะทุกคน บวกมาครึ่งหมื่นแล้วนะ ดูดิ โอ้โห อะไรจะปังปุริเย่ขนาดนี้นะ ปังไม่ไหวจริงๆนะคะทุกคน เอาเรื่องว่ะ สุดจัดประหลัดขิกเลยนะงานนี้ อยากให้เจ้เล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนก็สามารถเม้นมาบอกเจ้ได้นะคะผม มาคูณ 32 นะ โอ้โห คูณโหดขนาดนี้ อีก 3 ไม้ขอจัดหนักจัดเต็มได้หรือเปล่า บวกมาอีก1 free spin โอ้โห ไหลต่อดอกนี้ 3,200 เอาเรื่องไหลต่อดิ เออแบบนี้สิครับ 3,900 รู้เรื่องมีเหลืองมีเกี้ยวดอกนี้อีก 720 โอ้โห คูณโหดขนาดนี้เหมือนโกรธใครมานะเนี่ย โอ้โห ยุดใหม่อะไรก็ปังปุริเย่แบบนี้นะทุกคน มาก เอาดิ โอ้โห ไม่ได้มองนะคะ super mega มา 28,000 นะ เอาเรื่องสิ โอ้โห ปังไม่ไหวจริงๆนะคะ คูณ 44 นะดอกนี้ มา หน้ากากถึงไม่ตัวแพงแต่ว่าก็แพงกว่าตัวอักษรนะคะทุกคน โอ้โห super mega มาปิดท้าย 9,000 นะฮะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย พันแรกหมื่นแล้วหมื่นหลายหมื่นด้วยนะคะผม บวกมาเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห บวกมา 44,800 เลยนะทุกคน รวมทุนแล้วก็ 45,850 นะ ปังไม่ไหวจริงๆนะ ไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันเนาะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ SIAM855 มาแรงในกระแสตอนนี้ ก็อย่าลืมไปตามกันด้วยสำหรับวันนี้เจ๊ก็หวานเจี๊ยบแล้วนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ EP หน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า บ๊ายบาย